ในยุคที่มีการแข่งขันสูง และผลิตภัณฑ์คล้ายๆกันทำอย่างไรจะให้ลูกค้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของ SME ได้ และนี่คือ Marketing Trust Strategy กลยุทธ์สร้างความเชื่อมั่นนั่นเอง 1. สร้างความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของธุรกิจ SME เริ่มจากการสร้างสินค้าที่มีคุณภาพดี ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างเหมาะสม ด้วยการทำการวิจัยพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานอย่างสม่ำเสมอ 2. สร้างความเชื่อมั่นในบริการ ด้วยระบบบริการลูกค้าหลังการขาย ปัจจุบันหากไม่มีระบบบริการลูกค้า จะถือว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญของธุรกิจคุณเลยนะครับ คุณอาจจะเริ่มต้นการทำ CRM ด้วยระบบการสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษ หรือสะสมแต้มเพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายซ้ำอีกครั้ง 3. สร้างความเชื่อมั่นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพราะปัจจุบันลูกค้าหรือผู้ใช้บริการ มักจะหาข้อมูลก่อนการตัดสินใจผ่านสื่อออนไลน์เป็นหลัก การมี feedback เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณในทางบวกมากๆ จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจของคุณได้แน่นอนครับ
SME กล้าให้ Stand by เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ